สำหรับคนที่จะอัพวิดีโอลง YouTube นะคะ ก็คือเข้าไปที่ไฟล์วิดีโอที่หนูต้องการที่จะอัพเลยหนูเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หนูก็เลือกแชร์ หนูก็ลิงก์ไปที่ YouTube เลยค่ะ คลิกไปที่ YouTube แล้วเขาจะลิงก์เอง แล้วก็หนูก็ไปตั้งชื่อเลยค่ะว่าอะไร แค่นี้พอก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเพิ่มคำอธิบายอะไรทั้งนั้น แล้วก็ถัดไปได้เลย อัปโหลด เรียบร้อยค่ะ รออัปโหลดเสร็จแค่นั้น วิดีโอนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็นักเรียนก็ส่งลิงก์มาที่คุณครูได้เลย รอแป๊บนึงนะคะ 95% เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็แค่มาเอาลิงก์ YouTube ก็คือแชร์ แล้วก็คัดลอกลิงก์ นำลิงก์ตัวนี้มาส่งนะคะ โอเค